ด้วยนะ ที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที
เฮ้ย น่ากินมาก ไข่เต่าอะอ่าตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวย่านบรรทัดทองเนอะ
กลับมาอีกครั้ง
ใช่บรรทัดทองเวอร์ชันสองนะคะ โอเค จะมีร้านเด็ดๆอะไรบ้างงั้นก็เดี๋ยวเราตามดูกัน
แล้วเดี๋ยวร้านนี้เราจะไปนั่งห้องแอร์เสียเพิ่มคนยี่สิบบาทค่ะตาเราขึ้นชั้นสองไปห้องแอร์ดูว่าสภาพห้องแอร์ของเรานั้นเป็นยังไง
เออ ไปดูห้องแอร์ก่อนนี่ไงน้องๆรออยู่แล้ว ลองดูเมนูแล้วเราสั่งไปแล้วเนาะประมาณหกเจ็ดอย่างเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะนี่ก็เป็นเมนูนะคะ
คือร้านเสน่ห์ลาบก้อยนี่ผมรู้จักตั้งแต่ผมอยู่มห้ามหกอะครับ
เออแต่ว่าอันนี้คือกินกัน บ่อยว่าเออบ่อยเราเรากินกันบ่อยมากแบบไม่ต่ำกว่าแบบ
บ่อย บ่อย มา
ไม่ต่ำกว่าสิบเราไม่ต่ำกว่าสิบอะ
ผมมาหน้าผมเป็นร้อยอะเป็นร้อยอะ
โอ้โห
ขิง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 
ขิงขิงขิงเออเดี๋ยวเรารอดู reaction ของพี่เขากันเนาะว่าพี่ๆเขากินกันครั้งแรกจะเป็นยังไงรอดู
นะครับ
อาหารมาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือลงลงอาหารมาเต็มเลย โอเค ไปชิมกันเถอะพวกเรา
สองคนนั่งกินคือจอยมาก
อืม enjoy
ชิลมาก
อร่อย อันนี้ข้อหมูย่าง เราไม่กินเนื้อเนอะเราก็เป็น
ฝั่งลูกเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
สไตล์ โอเคเอาแบบจิ้มก่อน อืมข้อหมูย่างเกรียมๆกรอบ
ลองไก่ใช้มือเลยนี่
ๆทอดดีทอดมาดีแล้วก็ปรุงปรุงรสมาดีแล้ว ดีกรอบหนังกรอบมากใช้แป้งทอดกรอบดี โอเค เดี๋ยวลองชิมส้มตำอีกสักนิดนึง
อ่า ลองส้มตำดีกว่าส้มตำดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้
อืม
หลายๆร้านอ่ะชอบทำหวานอืมแต่อันเนี้ยไม่หวาน
หวานมากแต่อันนี้ไม่ อืม โอเค ตามด้วยปูปลาร้าส้มตำนี่ตำซั่วเนาะตำตำซั่วปูปลาร้า
ไม่หวานต่อไปตำแนวอีสานไทยๆอีสาน
อืมนี่นะคะอร่อยปลาร้านัวแล้วไม่เหม็นคาวแบบ นัวแซ่บโอเค กดไลค์เลย ก็คือรสชาติดีเลย เป็นแนวสไตล์อีสานแบบ กินได้ทุกเพศทุกวัย โอเค หลังจากที่เรากินร้านเสน่ห์ลาบก้อยเสร็จแล้ว ต้องถามก่อนว่าเมนูที่
ชอบที่สุด
recommend เออหรือที่ชอบอะ
สำหรับเราน่าจะชอบคอหมูย่างคิดว่าหอมหม้อ
ของ
แล้วก็
อืม
นุ่มกำลังดีอร่อย
เออคอหมูย่างเลิศใช่ อันนี้ถ้าส่วนตัวเลยชอบตำซั่วปูปลาร้าคือรสชาติเด็ด คือรสชาติดี และไม่หวานมาก เป็นรสชาติแบบอีสานแท้ๆ แล้วก็ขออีกอันนึงแล้วกัน เป็นไก่ทอด เออดีนะไก่ทอดดีเฉย
เออไก่ทอดดี ทอดดี
โอเค
แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นซึ่งตอนนี้หายไปไหนไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่า
เห็น เห็นเขากรีดกันเป็น
จะกรีดเนื้อกันค่ะ
กินเนื้อเนื้อแดดเนื้อ
เหมือนต้องสั่งมาคนละจานอะเนาะเนื้อ
ใช่ใช่เนื้อโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปกันต่อไปอีสานแซบตรงไหนต่อเดี๋ยวเราไปดูกัน เราได้มาเจอกับเออนักร้องที่เราก็ชอบเนาะ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปยิงชุบแข่งกันดูนะคะ
โอเคได้ค่ะ
หนึ่งสองสามชุบ
ขอบคุณค่ะ เย้ น่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามชุบ
ใจด้วยนะ ที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที ดีใจด้วยนะ ที่พบเจอความสุขสักที
ว้าโอเคหลังจากที่เราเจอน้องอีซึ่ง
เราทำ challenge ให้เขาด้วย
อ่าเขาก็
เป่ายิงฉุบแล้วก็ได้
เขาให้
S มา
S มาก็ S เข้าได้เนาะ
ก็ได้ S นะ
น่ารักมากเนอะ
เออร้องเพลงเพอด้วย
เออร้องเพลงเพราะมาก โอเค
ป่ะเราไปอีสานของเรากันต่อ หลังจากที่เราแวะไป
ใช่
challenge
โอเค ไปกันจ้า เฮ้ย น่ากินมากโอเค ขอบคุณค่ะ จากแค่จากเมื่อกี้ที่เรามีเสน่ห์ลาบก้อยแล้ว ตอนนี้เราต้องทำอะไรนะ
เราก็มาแซบ หลังจากที่เรามีเสน่ห์เราก็ต้องมาแซบค่ะ
เออ เราก็ต้องมาแซบกันต่อเนาะ
ที่ร้านแซบพ่นไฟจ้ะ
ไปไปพ่นไฟกันเถอะ
ไป
เป็นแนวยำ
ยำกุ้งสดกุ้งสุกเปล่ากุ้งสดอ่า ระหว่างที่เรารอยำในร้าน
แซบพ่นไฟ
เรามากินขนมที่เราแวะซื้อเมื่อกี้นี้นะคะ
เขาเรียกว่าขนมไข่เต่าเหรอเขามี
ไข่ขนมไข่เตาถ่านจ้ะ
ไข่ เต่า
ไม่ใช่ไข่เต่าเนาะ
อ๋อ sorry sorry ก็คือเขามีเนยสดสอดไส้อยู่ข้างใน แล้วก็ใช้เตาถ่าน แปะเข้าไปแล้วก็นุ่มเนยแน่นอน
มาชิมกัน
ต้องกินร้อนๆเลยเนาะ
ชิ้นกำลังพอดีคำค่ะ
อืมหอมนะ อืม
อร่อย
เนยมันเค็มๆหวานๆเนาะมันก็ช่วยทำให้
อืม
มีแบบ texture ข้างในทำให้รู้สึกว่า โอ้ เจอเค็มด้วย
อืม
ขนมไข่ก็อมหวานด้วย
โอ้ยเค็มๆหวานๆ
อืม มันก็นุ่มๆเนอะกินได้เรื่อย
อ่า มาต่อ Layer เจ้าของเดียวกัน อ่าสำหรับขนม Layer เนี้ยเขาจะมีแบบทีเด็ดก็คือ พอเราซื้อแล้วเราจะได้จับตามวันเกิดเรา
ๆอ๋อเหรอ
จะเป็นแบบว่าคล้ายๆ น่าจะแบบคล้ายๆ fortune cookie อ่ะที่อเมริกา
อืม
ก็คือจะมีอ่านคำทำนายฉบับเต็มดิวรักแบบตัวมัม คนนี้ยังไม่ใช่ก็ say bye แล้วไปกันต่อแต่หยิบได้ใบเดียวกัน อ่าวันนี้เราซื้อมาสองรส
หยุด ตรงอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วก็ราดช็อกโกแลต ส่วนอันนี้จะเป็นกล้วยราดมัทฉะ
ใช่ banana โอ้ banoffee ขอโทษทีค่ะ
อ๋อราดมัทฉะโทษที
ราดมัทฉะ อันนี้น่าจะเป็นรสใหม่
อ่า
ว้าว
ก็จะมีสามสามไซส์ก็คือไซส์เล็กกลางใหญ่อันนี้สามราคาส่วนอันนี้จะมี
อืมเดี๋ยวราคาจะขึ้น
ไซส์เดียว
ให้ดูเนาะ
ทำใหญ่ตามสไตล์จ้ะ เล็กๆไม่ใหญ่
อืม
ๆ เท่านั้น
สตรอเบอรี่ก็
สตรอเบอรี่ใหญ่มากจริง
ตัดเลี่ยนได้ อร่อย ช็อกโกแลตกับชาเขียวได้ดีนะ รู้สึกว่าเขาใช้แบบของดีอะโอเค
ๆอู้ยำมาส่งแล้วค่ะลงไปกินยำกันต่อ
เราไปกินยำกันต่อ โอเค อ่า เต็มโต๊ะเลยจ้า
เริ่มต้นที่สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราก่อนนะคะว่า กุ้งสดจะสดจริงไหม
โอ้ เป็นแบบเราเราเป็นคนชอบกินยำหรือเปล่า
อร่อย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ชอบ
โอเค รสชาติ
ดี
ค่อนข้างถึงเครื่องอยู่เนาะ
อืมเขาก็
เปรี้ยวหวานเค็ม
ทำอร่อยนะ
นัวดิ
อืมรสชาติแบบพอดีมาก
อืมปรุงดีนะ
ดี
โอเค
กุ้งสดก็คือสด
วัตถุดิบดีเนาะโอเคมา
สดจริงอะไรจริงจ้ะ
คอหมูทอดกันเลยดีกว่า
ข้อหมูอ่ะ มันดูไม่ค่อยมันด้วยนะ แบบมันพอดีพอดีอะ
อืม
ป้าจิ้มกับไม่จิ้มจ้ะ ไม่จิ้มก่อน
อืม
ดีน้ำจิ้มดี อร่อยค่ะ
อันนี้
อันนี้คือเมนูยำแซลมอน
ยำแซลมอน ก็ต้องเป็นเมนูยอดฮิตของร้านยำหลาย ๆ ร้าน
อ่าถูก มันไม่คาวแซลมอนมันสดดี
อืม แซลมอนไม่เหม็นคาว ดียำยำก็เปรี้ยว หวานเค็มกลมกล่อม รายการต่อไป
ถ้าเราว่าคอหมูย่างทอดแล้วเด็ดแล้ว คอหมูย่างทอดบนมาม่า ก็น่าจะเด็ดกว่า ดี ถ้าโดยเนื้อแท้เราเป็นคนชอบกินมาม่าเราจะชอบเมนูนี้แน่นอนจ้ะ
เราต้องมีเนาะ
นี่
อืมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องกินอ่ะอืม
มาค่ะ อ่าไปต่อเมนูถัดไปค่ะ เมนูสุดท้ายของวันนี้ในร้านนี้ที่เรา test ก็คือ
อืมพ่นไฟออกมายัง
พ่นไปตั้งแต่เมนูแรกแล้วจ้ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือยำแมงกะพรุนค่ะ
แมงกะพรุนเขาก็กรุบกรุบกรอบๆดี
อืม อร่อยเนื้อพุนดี
แสดงว่าแมงกะพรุนดีนะ รู้สึกว่ามันแบบ
เป็นใหญ่ด้วย
ค่อนข้างสดอะแล้วก็กรอบกรอบ
อร่อยแนะนำเมนูนี้ ถ้าชอบแมงกะพรุนอร่อยมาก
ตึงๆดีเนาะเนื้อตึงๆ
อืม
โอเค
ดี
เดี๋ยวเราลองไปไปแซบแล้วเราดูดีว่าเรากินไปแล้วพ่นไฟกันหรือเปล่า
ไปไปดูน้องๆเขาว่าจะกินแล้วพ่นไฟกันออกมาในแบบไหนกันบ้าง ไปจ้า
อร่อยครับชอบมากเลยครับ
สไตล์เมื่อกี้ต้องบอกว่า อร่อยแบบ
เผ็ดดีครับ ชอบครับ
แซ่บๆใช่ไหม
แซ่บๆครับ ตอนนี้
เริ่มพ่นไฟแล้วเนาะ
เริ่มคนไฟอยู่
พ่นไฟ หลังจากที่ไปกินมามีร้านเสน่ห์ลาบก้อยอะไรแซ่บพ่นไฟนะ แล้วก็มีกินขนมด้วยเนาะที่เราซื้อไปลองชิมหาแล้วก็
ใช่ค่ะ
Layers
เมื่อแล้วเราต้องรีบกลับไปอาบน้ำก่อน
โอเคแล้วไว้พบกันใหม่อย่าลืมติดตามช่อง
เดี๋ยวเลยเวลา
VEEWIKyou ด้วยนะจ๊ะ